คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธ.ก.ส.
คุณกำภูรู้ไหมคะว่านี่คือผักอะไร
ผมทายว่ามันต้องเป็นคะน้า
เอ้า
ถูกต้องยอดเยี่ยม
ไม่ใช่ไม่ใช่คะน้าใบมันไม่อยากอย่างนี้
ภาษาอังกฤษคะน้าเราเรียกว่า
Kale
yes นี่คือ kale ค่ะเป็นคะน้าเมืองนอกค่ะ
คะน้าเมืองนอกนั่นเอง
ใช่แล้วคะน้าเมืองนอกแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ dino kale ก็จะ dino ก็รู้เนาะไดโนเสาร์ได้ค่ะดูลักษณะทรงใช่ไหมเหมือนไหม
ไดโนก็ไดโนเสาร์ โอ้คล้ายๆนะ
เออใช่ใช่
อ๋อ
ทำไมไม่ปลูกคะน้าธรรมดาที่คนไทยเขากินกันไอ้อย่างนี้ใครเขาจะกิน ว้าย
เรารู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมคะ
ก็
เวลาก็ผ่านไป
หลายปี
เวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานแล้ว
ผ่านมาหลายปี ที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน
อันนี้พี่เขาลูกหนึ่งละ
โอ้ตายละ
ก็จะเห็นว่ามันเป็น superfood
คืออะไร
อย่างไงคืออะไร ผักอะไรมีแคลเซียม
ผักมีแคลเซียมก็หายากเหมือนกันนะ
ยัง ผักมีวิตามิน
อันนี้มีอยู่แล้ว
แน่นอนผักมีตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ น้ำมันตัวที่มันเป็นน้ำมันตับปลา
โอเมก้า ถูกไหมฮะ
ผักมีโอเม
ถูกต้อง
ถูกอีกแล้ว
ก้า
ยังผักมีโปรตีน
มีโปรตีนอีก
นั่น ควรปลูกไหม
อยู่ในเคล
อยู่ใน kale เราจึงเรียกมันว่า superfood เลย
ขายเป็นใบเหรอคะ
มีสองส่วนนะคะก็คือว่าถ้าปลูกลงดินเนี่ยเขาจะมีอายุที่ยืนยาวนาน
ค่ะ
เราจะขายเป็นใบกันแต่ถ้าเป็นกลุ่มผักไฮโดรโปนิกปลูกแบบไฮโดรเขาก็จะตัดต้นขายเพราะว่าด้วยระบบการเวียนของน้ำมันก็จะเป็นรอบเดียว
ครับ ของพี่ดันดี้เนี่ยก็คือว่าเป็นระบบลงดินเพราะฉะนั้นขายเป็นใบใบแบบไหนสวยอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่ ใบนี้ก็สวย
อันนี้คำว่าสวยอันนี้
อันนี้เป็นตัวนิยมทานที่สุด นะคะคือต้องมีรอยหยัก
เวลา มีรอยหยัก
แล้วมีความสมบูรณ์ของใบ
เดี๋ยวอันนี้พันธุ์เดียวกันเหรอคะ
อันนี้เป็น green kale อันนี้ dino kale
Dino kale
เราจะมี scarlet kale
Scarlet kale
แล้วก็เรามี red kale อีกนะคะ
มี red kale โอ้ยนะฮะอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นแต่ว่าคือเวลาเอาไปกินเนี่ยกินสดหรือว่ากิน
กินสด
ไปยะอ๋อเหรอ
กินสดแต่ว่าคำว่าสดในที่นี้หมายถึงว่าเอาไปสกัดเป็นมีทั้งแบบสกัดเย็นแล้วก็ได้เป็นน้ำออกมาเลยนะคะแล้วก็เอาไปปั่นทานสด
อ๋อ อ๋อ แล้วนี่ไปเอาเท่าแก่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไง
ต้องขออนุญาตอย่างนี้เลยนะเราอยู่เมืองนนทบุรีเราอยู่ที่แบบแดดร้อนแต่เนี่ยเป็นผักเมืองนอกผักชอบอากาศเย็นดังนั้นเราต้องควบคุมดวงพื้นที่เราควบคุมแมลงเราทำอินทรีย์เราก็ได้งบประมาณ
ครับ ครับ ครับ
SME อะค่ะมาสร้างโรงเรือนสวยๆ
อ๋อท่านผู้
เป็น SME
ให้เรา
ช่วย
เกษตร
สนับสนุนสินเชื่อ SME มา
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยครับเราทำไมสนับสนุนลูกค้ารายนี้เห็นแก่ความสวยหรือยังไงฮะหรือว่ายังไงครับ
คุณแซนดี้เนี่ยเป็นลูกค้าธ.ก.ส.นะครับที่ ประกอบ อาชีพเกษตรนะครับแล้วก็ทางธ.ก.ส.นะครับก็มีสินเชื่อนะครับในส่วนของสินเชื่อโครงการ
อืม
SME เกษตรนะครับซึ่ง
อืม
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะถูกมากก็คือ 4% นะครับทางธนาคารก็เลยสนับสนุน
ครับ อ๋อ
สินเชื่อตัวนี้ให้กับคุณแซนดี้นะ
อืม
ครับ
มาเพื่อประกอบอาชีพนะในการสร้างโรงเรือนสร้าง
อืม
อะไรต่างๆเพื่อที่ว่าจะทำปลูกผักตัวนี้ครับ
ครับ
อะไรคะเอาหญ้ามาปลูกอะไรเยอะแยะมากมายไงฮะ
ใช่ใช่ค่ะภาษาไทยเรียกว่าหญ้าไผ่น้ำ
หญ้าไผ่น้ำ
ภาษาตามหลักโภชนาการเขาเรียกว่าจุยเต็กเช่า
จุยเต็กเช่าแสดงว่าต้องมาจากจีน
ภาษาจีน ถูกต้องค่ะ
เอาปลูกไว้ทำไมพี่
อันนี้เขาปลูกไว้สำหรับดูแลเรื่องเกี่ยวกับไต ปรับค่า
อืม
CHF ของไต
อืม
นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เอาไปต้มน้ำทานจะเป็นสีชมพูอมม่วงเลยค่ะ
เหรอ
อืม
แต่ที่ฟาร์มลูกเขาของเรานะคะเราก็ได้งบสนับสนุนค่ะของ
จาก
ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส.อีกเหมือนเดิมโอ
ถูกต้องแล้วค่ะ
้
เราก็มาทำบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็ทำเป็นชา
เออ อืม
หญ้าไผ่น้ำเพื่อที่จะแบบว่าเราสามารถดูแลตัวเราเองก่อนที่เราจะเป็นมีปัญหาเรื่องไต
ครับ
นะคะ
อืม
ลูกค้ารายนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ช่วยฮะ
ก็เป็นลูกค้าที่ตั้งใจประกอบอาชีพนะครับแล้วก็
อืม
มีความขยันขันแข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็ทางธนาคารเนี่ย ก็สนับสนุนสินเชื่อ
อืม
มาหลายโครงการ
ครับ
อืม
แล้วล่าสุดโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ว่า ทางธนาคารเนี่ยให้ความ ช่วยเหลือในเรื่องของเกษตรกรที่ประกอบอาชีพแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เป็นหัวขบวนแล้วก็
อืม
ครับ
ทำธุรกิจในการรวบรวมผลผลิตด้วยนะครับเพื่อ
อืม
อ๋อ
ที่ว่าจะก่อให้เกิด มูลค่าให้กับชุมชนคนในพื้นที่
ค่ะ เปิดอบรมด้วยนี่ได้ข่าว
เออ
ใช่ค่ะเรามีคอร์สอบรมนะคะเป็นอบรมปลูกผักเคลโดยเฉพาะเลยว่าเพราะว่าผักเคลเนี่ยมีราคาสูงแต่ว่ากระบวนการปลูกค่อนข้างที่จะทำยากมาก
เออ อืม ครับ
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่การใส่ใจเรื่องการเตรียมดินและทำดินนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
ทีนี้ผักเคลเราต้องบอกว่าเรามาจุดนี้ได้เพราะว่าเราทำวิจัยด้วยตัวเราเองเพราะไม่มีใครบอกเราว่าแบบ
อืม
อืม
มันต้องขนาดกว้างเท่าไหร่ถึงต้นทรงพุ่มเท่าไหร่แล้วระยะเวลาเก็บเกี่ยวเท่าไหร่แล้วกระบวนการได้ผลผลิตได้รายได้เป็นยังไงไม่มีใครบอก
อืม อืม เราพามาดูเนี่ยนะครับอาจจะเห็นโรงเรือนนะฮะที่เขาปลูกผักแบบ อินทรีย์
ค่ะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงนะครับเกษตรกรสาวสวยท่านนี้เนี่ย ครบวงจรจริงครบเครื่อง
ผสมผสานเราต้องผสมผสาน
ครบเครื่องจริงนะครับปุ๋ยก็ทำเอง
ค่ะปุ๋ยไส้เดือนค่ะ
ปุ๋ยไส้เดือน แล้วเขายังมีผักอื่นๆ
เราไปตลาดกลางค่ะ เรามีแผงเรามีแผง
อันนี้เหมือนเป็นการต่อยอดไปอีกระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมดูเป็นคนมีความสุขจังเลยทำเกษตรทำอะไรเนี่ย
ไม่เคยเถียงเราเลยค่ะ
ฮะ
จริงแล้วเวลาเช้าๆมานะสาวๆเป็นยังไงบ้างเจอไดโนก็หนุ่มๆวันนี้โอเคไหมมันก็จะ
มีใครเขาบอกว่าพี่เป็นคนบ้าว่าแถวนี้ฮะ
คุยกับผัก
คุยกับผักคนอะไร
คุยกับผัก
นมเป็นยังไงบ้างเอาพัดลมเป่าดึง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 อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นยังไงกันบ้างจ้าแม่มาแล้วจ้า